สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน รุ่งอรุณวันพฤหัสบดีไสว ขอมอบมวลดอกไม้วิไลศรี แด่ทุกท่านที่คิดพูดและทำดี ขอไตรรัตน์อวยชัยทวีทุกท่านเทอญ พระพรหมวชิรญาณ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี แห่งนี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณอย่างนี้นะครับเป็นต้นไปถึงเวลา แปดนาฬิกาอยู่กับชั่วโมงข่าวเช้ายามเช้าข่าวธรรมนะครับโดยทุกวันพุธและวันพฤหัสนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของกระผมนะครับนทสังขาที่จะมาถวายการรับใช้พระเดชพระคุณพระเถรานุเถระตลอดจนรับใช้ท่านผู้ชมในการที่จะนำสาระและธรรมะข่าวสารในทางแวดวงคณะสงฆ์ในทางแวดวงพระพุทธศาสนาตลอดจนงานศาสนกิจของพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระต่างๆนั้นมานำเสนอนะครับซึ่งในรายการยามเช้าข่าวธรรมในช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับเรียกว่าเจ็ดวันเลยทีเดียวก็มีผู้ที่มาให้ข่าวสารนะครับในทางด้านพระพุทธศาสนาในทางด้านแวดวงคณะสงฆ์ในทางด้านธรรมะแตกต่างกันออกไปนั้นหลากหลายรูปแบบหลากหลายท่านนะครับดังนั้นก็สามารถติดตามได้ในส่วนของกระผมนั้นก็จะมาเจอกับท่านผู้ชมทุกวันพุธวันพฤหัสนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี แห่งนี้นะครับวันนี้อยู่กับท่านผู้ชมประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตรงกับวันแรม แปด ค่ำเดือนสี่นะครับท่านผู้ชมวันแรม แปด ค่ำเดือนสี่วันนี้เป็นวันพระนะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่ตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาแล้วนะครับในวันนี้ที่ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับถวายอาหารเป็นบิณฑบาตเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสามเณรนะครับและก็จะได้มีการบุญการกุศลอื่นๆนะครับในวันนี้สืบเนื่องไปนะครับจวบจนถึงในช่วงเย็นซึ่งแน่นอนว่าที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนานะครับก็จะได้มีการร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันพระหรือวันธรรมสวนะนะครับโดยจะมีการถ่ายทอดสดนะครับรายการสังฆปทีปมีการแสดงพระธรรมเทศนามีการเจริญพุทธมนต์ในเวลาประมาณนะครับหกนาฬิกาขออภัยครับในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสได้ไปที่วัดทำบุญก็ไปที่วัดทำบุญนะครับตามวัดใกล้บ้านท่านที่ไม่สามารถที่จะเดินทางได้ก็สะดวกในการติดตามรับชมสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาแห่งนี้ก็ขอได้ติดตามไปเป็นระยะระยะนะครับในการที่จะได้ร่วมกันสืบสานรักษาเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงยั่งยืนสืบต่อไปครับท่านผู้ชมเอาละครับในช่วงแรกนี้ก่อนที่จะไปที่ข่าวแวดวงคณะสงฆ์ข่าวงานศาสนกิจของพระเถรานุเถระตลอดจนการบุญการกุศลอื่นๆนั้นขอแจ้งช่องทางการติดตามรับชมรายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาแห่งนี้นะครับโดยท่านผู้ชมสามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางนะครับโดยเบื้องต้นนั้นเอาเป็นว่าในช่องทางการติดตามรับชมผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมต่างๆนะครับกล่องรับสัญญาณ พี เอส ไอ รับชมได้ที่ช่อง สองร้อยสามสิบเก้า กล่องรับสัญญาณ InfoSat รับชมได้ที่ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กล่องรับสัญญาณ IdeaSat รับชมได้ที่ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กล่องรับสัญญาณ Leotech นะครับรับชมได้ที่ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กล่องรับสัญญาณไทยแซทรับชมได้ที่ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับนอกจากกล่องรับสัญญาณช่องต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมในทางอินเทอร์เน็ตนะครับแบบออนไลน์ได้ทั่วโลกอยู่ที่ไหนก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับผ่านทาง ดับเบิลยู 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 บี ที วี ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 บี ที วี ออนไลน์ ดอท คอม นะครับนอกจากการรับชมแบบสดๆผ่านระบบออนไลน์นะครับก็สามารถติดตามรับชมผ่านระบบมือถือนะครับ iPad iPhone ได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดับเบิลยู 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 สเตชัน จี ดอท คอม ดับเบิลยู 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 สเตชัน จี ดอท คอม สแลช ดับเบิลยู บี ที วี นะครับซึ่ง ก็ท่านผู้ชมจะได้ติดตามรับชมรายการสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาแห่งนี้ได้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับติดตามรับชมในส่วนไหนแล้วนะครับมีปัญหามีข้อขัดข้องเกิดขึ้นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแจ้งบอกเข้ามาได้นะครับผลการรับชมในช่วงนั้นนะครับในพื้นที่นั้น ระบบเสียงนะครับระบบภาพยังไม่คมชัดหรือว่าระบบเสียงยังมีเสียงไม่ชัดเจนท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้แจ้งผลการรับชมนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ทางสถานีนั้นจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ในช่วงแรกของยามเช้าข่าวธรรมกับกระผมก็ไปที่ช่วงแรกของข่าวคณะสงฆ์นะครับข่าวศาสนกิจของพระเถรานุเถระตลอดจนการบุญการกุศลอื่นๆในแวดวงพระพุทธศาสนานะครับไปที่ข่าวแรกนะครับที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารนะครับที่ผ่านมานั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเททองหล่อรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนอดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเททองหล่อรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนพร้อมทั้งทรงประทานผ้าห่มองค์เจดีย์เพื่อนำไปห่มองค์เจดีย์ภูเขาทองณลานโพลังกาลานหน้าพระอุโบสถวัดสะเกศราชวรมหาวิหารทั้งนี้เนื่องจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนเป็นพระมหาเถระที่ดำรงตนอยู่ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติอันงดงามได้บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์เพื่อประเทศชาติพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นานับประการทั้งได้ดำรงตำแหน่งสำคัญในการปกครองคณะสงฆ์เช่นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมและประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชตามลำดับนะครับทั้งนี้ได้สนับสนุนส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุสามเณรทั้งทางด้านพระปริยัติธรรมแผนกสามัญและการศึกษาภาษาบาลีอย่างต่อเนื่องเป็นพระธรรมกถึกประกาศพระธรรมและยังได้บริหารจัดการให้มีการประกาศพระธรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะครับเป็นต้นมาจนได้ดำรงตำแหน่งประธานกำกับสำนักงานพระธรรมทูตไปต่างประเทศพร้อมได้ส่งพระสงฆ์ไปปฏิบัติงานเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศทั่วโลกได้สร้างความสัมพันธ์กับพุทธศาสนิกชนเป็นเหตุให้ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลกด้วยตระหนักยิ่งถึงคุณูปการแห่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนที่มีต่อประเทศชาติพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอเนก นับประการคณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตฝ่ายคฤหัสถ์จึงมีมติเห็นพ้องต้องกันในการที่จะประกอบพิธีหล่อรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนเพื่อประดิษฐานไว้ณลานโพลังกาแห่งนี้เพื่อบูชาพระคุณประกาศพระคุณและเป็นที่อนุสรณ์ถึงขออภัยครับและเป็นที่อนุสรณ์ถึงแห่งคณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไปตลอดกาลและนานนะครับถือว่าวัดสะเกศราชวรมหาวิหารและเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนนั้นก็เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญของคณะสงฆ์ไทยนะครับซึ่งในการนี้ก็จะได้มีการหล่อรูปเหมือนเสร็จแล้วก็ประดิษฐานเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนทั่วไปนั้นได้กราบถวายสักการะสืบต่อไปนะครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับยังอยู่ที่ข่าวแวดวงคณะสงฆ์ข่าวศาสนกิจทางด้านพระเถรานุเถระนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับได้ตรวจเยี่ยมสนามสอบบาลีสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในการประกาศรายชื่อผู้ที่สอบได้นะครับสำหรับการ สอบบาลีสนามหลวงประจำนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมคณะกรรมการตรวจบาลีสนามหลวงจากทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมที่วัดสามพระยาวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับก่อนที่อีกวันหนึ่งในวันที่ สิบ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีการตรวจข้อสอบนะครับบาลีสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับโดยทั้งนี้ในปีนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บัญชีรายชื่อผู้สอบประโยคบาลีสนามหลวงทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีสถิติที่น่าสนใจคือเปรียญธรรม เก้า ประโยคนะครับมีผู้สอบมีผู้เข้าสอบ สี่ร้อยสิบสาม รูปสอบได้ สี่สิบเก้า รูปเปรียญธรรม แปด ประโยคมีผู้เข้าสอบ หกร้อยหกสิบแปด รูปสอบได้ เจ็ดสิบห้า รูปเปรียญธรรม เจ็ด ประโยคมีผู้เข้าสอบ แปดร้อยห้าสิบสาม รูปสอบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูปเปรียญธรรม หก ประโยคมีผู้เข้าสอบ เก้าร้อย รูปสอบได้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รูปเปรียญธรรม ห้า ประโยคมีผู้เข้าสอบ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รูปสอบได้ หนึ่งร้อย เก้าสิบหก รูป เปรียญธรรมสี่ประโยคมีผู้เข้าสอบ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด รูปสอบได้ ห้าร้อยสิบ รูป เปรียญธรรมสามประโยคมีผู้เข้าสอบ หกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด รูปสอบได้ แปดร้อยเก้าสิบหก รูป และประโยคหนึ่ง สองมีผู้เข้าสอบ สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสาม รูปสอบได้ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า รูปนะครับ รวมผู้เข้าสอบในปีการศึกษานี้นะครับจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า รูปสอบได้ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง รูปครับท่านผู้ชมสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมีสถิติที่น่าสนใจคือพระคุณเจ้านะครับที่สอบได้ที่เป็นสามเณรจำนวนทั้งสิ้น แปด รูปนะครับในขณะเดียวกันวัดหรือสำนักเรียนที่มีพระภิกษุสามเณรสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งได้แก่วัดโมลีโลกยารามนะครับอันดับที่สอง คือวัดปากน้ำภาษีเจริญอันดับที่สามวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีอันดับ ที่สามนะครับมีห้าวัดได้แก่วัดสามพระยาวัดหัวลำโพงวัดชัยสิมพีวัดจองคำจังหวัดลำปางวัดพระถมพระปฐมเจดีย์จังหวัดพระนครปฐมนะครับซึ่งสอบได้วัดละสองรูปด้วยกันนะครับสำหรับสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับเป็นนาคหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์อุปสมบทในวันวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นนาคหลวงในพระบรมราชาราชูปถัมภ์สืบต่อไปนะครับก็ในโอกาสนี้ในนามผู้บริหารเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนานะครับก็ขอกราบแสดงความยินดีขอกราบถวายสักการะแด่พระคุณเจ้าที่สอบได้ในบาลีประโยคชั้นต่างๆด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับไปที่ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้จัดการประชุมคณะกรรมการกำกับตัวชี้วัดตามคำรับรองการปฏิบัติราชการและการประเมินผลประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับทั้งนี้ณอาคารหอสมุดพระพุทธศาสนามหาสิรินาถสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับโดยกลุ่มพัฒนาระบบบริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดการประชุมคณะกรรมการกำกับตัวชี้วัดตามคำรับรองการปฏิบัติราชการและการประเมินผลการปฏิบัติราชการของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ โดยในงานครั้งนี้ในการจัดงานดังกล่าวนะครับ นายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้เข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ก็จะเป็นกำลังที่สำคัญนะครับ ในการที่จะทำให้การถวายงานแด่พระคุณเจ้า การถวายงานแด่แวดวงคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุในส่วนงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมสำนักงานพัฒนาชุมชนนนทบุรีได้กำหนดการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทนะครับ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ในโอกาสนี้นายสุภาพรวงกล่ำพัฒนาการจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีกำหนดดำเนินการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณลานพระราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารนะครับ ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปถัมภ์ซึ่งครบรอบ หกสิบ พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมหารายได้สมทบกองทุนดังกล่าว เพื่อเป็นกองทุนในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนอายุแรกเกิดถึง หก ปีที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสนะครับ ทั้งนี้ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านร่วมบริจาคปัจจัยตามกำลังศรัทธาโดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้พัฒนาร่วมกันนะครับ ในทางด้านบุคลากรทางด้านชาติ พระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ ในอันทำนุบำรุงรักษาและทำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักที่สำคัญของชาตินะครับ ยังอยู่ที่จังหวัดปทุมขออภัยยังอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ท่านผู้ชมทางด้านจังหวัดนนทบุรีนั้นได้ โดยเรือนจำจังหวัดนนทบุรีได้จัดโครงการบวชเนกขมะผู้ต้องขังถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบหกสิบพรรษานะครับในโอกาสนี้ที่เรือนจำนนทบุรีนายต่อศักดิ์สวนใจผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในโครงการบวชเนกขมะผู้ต้องขังเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุหกสิบพรรษาโดยเรือนจำจังหวัดนนทบุรีได้จัดทำโครงการขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม ห้า วันด้วยกันนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ต้องขังเพื่อให้ผู้ต้องขังในเรือนจำได้ฝึกปฏิบัติธรรมเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาสามารถนำมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตภายในเรือนจำและนำไปปฏิบัติเมื่อพ้นโทษออกไปแล้วนะครับส่งเสริมคุณธรรมเสริมสร้างจริยธรรมให้กับผู้ต้องขังรวมทั้งเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกสิบพรรษาโดยผู้ต้องขังที่นับถือพุทธศาสนาภายในเรือนจำจังหวัดนนทบุรีได้ร่วมเข้าบวชเนกขมะในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น สองพันแปดร้อย คนนะครับก็ถือว่าเป็นการบุญการกุศลนะครับที่แม้แต่ผู้ต้องขังผู้ต้องหาที่ต้องโทษนะครับอยู่ในเรือนจำก็ได้ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอย่างนี้ก็จะส่งอานิสงส์ทั้งในส่วนตัวของผู้ปฏิบัติเองนะครับแล้วก็เป็นภาพรวมในทางสังคมที่จะเกิดกระแสแห่งการทำความดีในโอกาสมหามงคลต่างๆอย่างนี้นะครับไปดูที่ข่าวเรื่องฮือฮาฮือฮาบ้างนะครับก็ได้ปรากฏการฮือฮานะครับพบเศียรพระเก่าแก่กลางไร่มันสำปะหลังนะครับโดยในการนี้ชาวบ้านได้แห่ดูเศียรพระเก่าแก่นะครับท่านผู้ชมหลังมีคนคนคนขุดพบกลางไร่มันสำปะหลังมีรอยถลอกเห็นสีทองเหลืองอลามเตรียมขอให้กรมศิลปากรนั้นเข้าไปตรวจสอบนะครับทั้งนี้นายชัยพรแก้วปิงเมืองผู้ใหญ่บ้านแม่ไทยหมู่สองตำบลบ้านบอมอำเภอแม่ทะนะครับพร้อมด้วยพระบุญเรืองสุขรัตน์เจ้าอาวาสวัดพระบาทแม่ไทยได้เรียกประชุมชาวบ้านที่วัดพระบาทแม่ไทยหมู่สองตำบลบ้านบอมอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับเพื่อหารือกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับเศียรพุทธรูปขนาดความสูงเก้านิ้วกว้างห้านิ้วที่นายบุญลืนวงวุฒิอายุห้าสิบสองปีชาวบ้านนะครับเจอระหว่างที่ใช้รถไถ ขุดเก็บหัวมันสำปะหลังในสวนของตนเองเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าเศียรพุทธรูปดังกล่าวมีน้ำหนักประมาณ สาม กิโลกรัมนะครับ โดยบริเวณเศียรพระที่ถูกรถไถเกี่ยวกระทบมีรอยสีเหลืองทองให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นทองสำริดหรือว่าทองจริง ซึ่งต้องการรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาทางหมู่บ้านได้ทำหนังสือรายงานให้ทางอำเภอแม่ทะทราบแล้ว พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ จากสำนักศิลปากรที่ เจ็ด จังหวัดน่านเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งว่าเป็นเศียรพุทธรูปปางใดและมีอายุเท่าใดนะครับ แต่ในระหว่างรอทางหมู่บ้านก็ในขณะที่รอการดำเนินการดังกล่าวนะครับ ทางหมู่บ้านก็จะเก็บเศียรพระดังกล่าวไว้ที่วัดก่อนนะครับ โดยเปิด โดยได้นำเศียรพระวางบนพานและเขียนข้อความห้ามจับ ห้ามเอามือจับนะครับ ก่อนที่จะนำไว้ในตู้แก้วอีกชั้นหนึ่ง แต่ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ได้เข้าชมและกราบไหว้ ได้ นะครับ แต่ในทางนี้ก็งดการใช้น้ำขมิ้นส้มป่อยทำการรดเพื่อบูชา เพราะจะทำให้เศียรพุทธรูปเสียหาย พร้อมทั้งมีการจัดเวรยามดูแลด้วยเพื่อป้องกันการลักขโมยนะครับ เนื่องจากคาดว่าจะเป็นเศียรพุทธรูปเก่าแก่ หรืออาจจะเป็นเศียรพระทองคำล้ำค่าที่มีการฝังไว้แต่ในอดีตนั้นด้วยนะครับ ส่วนในลำตัวขององค์พระนั้น ถ้าประเมินจากขนาดศีรษะพระดังกล่าวหากมีครบองค์นะครับ ก็คาดว่าจะเป็นพุทธรูปหน้าตักขนาดกว้างประมาณ ยี่สิบเก้า นิ้ว แต่ชาวบ้านก็ยังไม่ทราบว่าจะอยู่ภายในบริเวณไร่มันสำปะหลังดังกล่าวหรือไม่นะครับ จึงยังไม่กล้าที่จะขุดลึกลงไปตรวจสอบ เนื่องจากหากมีอยู่จริงก็อาจจะสร้างความเสียหายได้ ดังนั้นจึงจะรอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนต่อไปนะครับ ก็เป็นได้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีนะครับของชาวบ้านที่ได้ประสบพบเหตุอย่างนี้นะครับ ก็ร่วมกันโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งนำในเรื่องของศรัทธานะครับ และก็เป็นโบราณวัตถุทางพระพุทธศาสนาอย่างนี้ทั้งภาคประชาชนและก็ภาครัฐก็จะได้ร่วมกันดูแลรักษาให้เกิดความเรียบร้อยสืบต่อไปครับ ท่านผู้ชมมาแล้วครับ นี่คือข่าวในช่วงแรกวันนี้ของยามเช้าข่าวกระทำยามเช้าข่าวธรรมนะครับ ในช่วงของกระผมนนทสังขาที่ได้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ช่วงหน้าครับบอกข่าวเล่างานบุญนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้วันพระใหญ่ก็มีเรื่องดีๆ เช่นเคยขออภัยนะครับ วันนี้วันพระนะครับ ก็มีเรื่องดีๆ เช่นเคยที่จะได้นำเรื่องของบุญของกุศลนั้นมาบอกมากล่าวมาพูดกับท่านผู้ชม ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับชมได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่